จริงๆ แล้ว ชีวิตมันไม่ใช่การเดินทางเป็นเส้นตรง มันคือการเคลื่อนไหวและปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา บางครั้งเราอาจจะหลงไปกับความสวยงามระหว่างทาง จนลืมเป้าหมายไปชั่วคราว ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดเลย มันคือธรรมชาติของนักสำรวจอย่างเรา ที่ต้องลองชิมผลไม้จากต้นไม้ที่ไม่เคยเห็น หรือเดินตามเส้นทางของผลเบอร์รี่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้ตัวอีกที ก็พบว่าตัวเองมาไกลจากเส้นทางหลักแล้ว ดังนั้น หากวันนี้คุณรู้สึกหลงทาง สิ่งสุดท้ายที่คุณควรทำคือการกล่าวโทษตัวเอง ลองรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัว แต่ไม่ต้องเชื่อมันทั้งหมด เสียงที่บอกว่าทำไมถึงหลงทาง หรือทำไมไม่ทำอะไรสักอย่าง ให้รู้ไว้ว่านั่นเป็นเพียงเสียงสะท้อนของความกดดันจากสังคม ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ ให้ความมืดมิดของการหลงทาง เป็นเหมือนผ้าห่มกำมะหยี่สีดำที่คอยโอบกอดคุณไว้ ให้คุณได้หยุดพักอย่างแท้จริง เป็นเพื่อนกับตัวเองสักพัก อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด วางเท้าของคุณลงบนพื้นดินที่คุณยืนอยู่ แล้วสัมผัสมันจริงๆ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม จงอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มที่ เพราะเมื่อแสงสว่างเริ่มส่องเข้ามาอีกครั้ง ไม่ว่าจะแสงอาทิตย์หรือแสงจันทร์ คุณก็จะมองเห็นทิศทางได้ชัดเจนขึ้นเอง และพร้อมที่จะออกเดินทางต่อ เพราะการหลงทางไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีวันไปถึงจุดหมาย แต่มันหมายความว่าคุณได้เริ่มต้นการเดินทางแล้วต่างหาก